อาชีวะ คืออนาคตสดใส เรียนรู้กว้างไกล ก้าวไปให้ลองวิ่งตามอาชีวะ คือโอกาสทองงดงามสู่โลกกว้างยังมีศักดิ์ศรีมีเกียรติ ในสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอาชีวะ ทูเดอะฟิวเจอร์ ในรูปแบบของอาชีวะสร้างชาติครับ สัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี และการจัดการวังไกลกังวลครับ สัปดาห์นี้นะฮะมาอยู่กันโซนของชะอำหัวหินแล้วก็ใกล้ๆกับปรานบุรีนะครับเขาบอกว่าที่นี่ครับมีการเรียนการสอนที่ถือว่าตรงกับความต้องการของชุมชนมากๆเลยครับเพราะว่าที่นี่นะฮะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้คนนักท่องเที่ยวต่างๆในค่อนข้างเยอะครับการโรงแรมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชานะครับที่ได้รับความนิยมมากๆเลยคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะอยากจะบอกว่าน้องๆที่นี่มีโอกาสที่ดีครับได้เรียนใกล้บ้านจบไปแล้วก็ยังได้ทำงานที่ใกล้บ้านอีกด้วยไม่ต้องเสียเงินค่าเดินทางแล้วก็ค่าที่พักเลยครับมีความสุขจริงๆฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพวกเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ ถ้าหากว่าพูดถึงอาชีวะของเรานะครับเกี่ยวกับสายอาชีพแล้วเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสาขาวิชาในการเรียนครับ แต่ว่าอีกหนึ่งสาขาที่น่าสนใจครับที่อยู่ในระแวกเพชรบุรีชะอำหัวหินนะครับก็คงจะต้องยกให้ที่นี่แหละครับสาขาการโรงแรมและก็การท่องเที่ยวครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลครับ หลายคนเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณมาเรียนสายอาชีพ
ใช่ครับ
มาเรียนการโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอจบไปแล้วไปทำงานในโรงแรมก็จะเป็น คนรับใช้หรืออะไรประมาณนั้นคือจริงๆจบไปแล้วเนี่ยเด็กๆเขาไปทำอะไรกันบ้างฮะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมีความเข้าใจผิดนะ
ครับผม
คือหมายความว่าคนที่เรียนโรงแรมตอนนี้ส่วนใหญ่มันก็จะก้าวไปสู่หัวหน้างาน
ครับผม
ถ้าเรียนในระบบนะฮะตั้งแต่ปวช
ครับ
ปวสยันปริญญาตรีตอนนี้ที่เราก็เปิดปริญญาตรีแล้วนะของอาชีวะเนี่ย
ครับ ครับ
พวกนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มหนึ่งของหัวหน้างานเป็นพวก
อืม
เป็นพวกอะไรพวกพวกควบคุมพวกเชฟพวกกุ๊กอะไรต่างๆอันนี้เพื่อดูแลอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่ได้เน้นไปว่าต้องไปทำความสะอาดห้องส้วมห้องน้ำเหมือนกับที่เราเคยคิดกันนะว่าคนที่จบโรงแรมจะต้องไปทำลักษณะนั้นไม่ใช่เดี๋ยวนี้
ใช่ ครับผม ไม่ใช่แบบนั้นภาพลักษณ์ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าใช่ ไม่ใช่เพราะว่านั้นตอนนี้คนจึงเริ่มหันมาเรียนโรงแรมกันมากขึ้นนะ
ครับผม
ของเราก็พยายามที่จะสร้างจุดเด่นของเรา
ครับผม
ให้มากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเราก็มีความเป็นแนวหน้าในด้านโรงแรมอยู่กับบริเวณแถวนี้
อืม
เพื่อจะให้ผู้ปกครองเนี่ยส่งลูกมาเรียนที่นี่มานะที่นี่
ครับผม ผู้ปกครองฟังแบบนี้ก็คงจะมีความมั่นใจ
เราก็พยายามดูแลเด็กนะดูแลเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยการอะไรต่างๆถ้าเด็กที่อยู่ไกลเกินเราก็จะมีหอพัก
ครับ
หอพักให้นักเรียนอยู่นักเรียนมาอยู่
ครับผม เห็นบอกว่ามีเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดินทางมาเรียนที่นี่ด้วย
อ๋อมีครับตอนนี้ก็มีประมาณสี่ห้าสิบคนนะ
เป็นเป็นยังไงบ้างฮะ ครับผม
คือเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่อยู่ในโครงการของพวกมูลนิธิสานใจไทย
ครับ
มูลนิธิชายแดนใต้มูลนิธิของศูนย์อำนวยการบริหารชายแดนภาคใต้
ครับ อืม
นะสาขาที่มาเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาขาการโรงแรมและท่องเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับความไว้ใจโดยเฉพาะท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะท่านประธานมูลนิธิสานใจไทยอ่ะ
ครับผม ครับผม
ท่านก็พยายามที่จะให้นักศึกษาทางชายแดนภาคใต้เนี่ย
อืม
นะมาเรียนที่นี่แล้วท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็จะให้มาเรียนที่นี่เป็นส่วนใหญ่เพราะดูจากสภาพแล้วนักศึกษาที่เรียนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะจบการศึกษาเกือบทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับผม และในส่วนของความพร้อมทางที่นี่เองที่พร้อมจะผลิตเด็กออกไปนี่มีมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้เราก็มีความพร้อมพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านครุภัณฑ์การเรียนการสอนด้านบุคลากรนะฮะ
ครับผม ครับ อืม
นะจากเห็นไว้ว่าเราก็จะสามารถที่จะผลิตไปแล้วสามารถออกไปทำงานได้ทันทีทันทีเพราะว่าเราเน้นเรื่องของการปฏิบัติการอะไรต่างๆอย่างดี
อืม ครับผม ในส่วนของสถานประกอบการเองนะครับ ในเรื่องที่เด็กเขาไปฝึกงานที่นั่น ผลการตอบรับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อผลการตอบรับนะฮะก็ดีครับสถานประกอบการมีความต้องการนะฮะถ้าเป็นนักศึกษาจากของเราวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังเนี่ยสถานประกอบการก็จะยินดีนะฮะยินดี
ครับผม ครับ ครับ อืม
เพราะว่าสถานประกอบการก็เชื่อมั่นนะก็เลยมี
ถ้าบอกว่าจบจากที่นี่ไปส่วนใหญ่จะรับทั้งหมด
ครับผมไม่พออีกครับรับพอฮะเพราะว่าตอนนี้นักศึกษาก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะ
อืม ไม่พอด้วยซ้ำอืม เพราะอย่างการท่องเที่ยวการโรงแรมอะไรแบบนี้นะฮะจะต้องเน้นในเรื่องของภาษาเป็นหลักด้วยถูกไหมฮะ
อ๋อใช่ครับตอนนี้เราพยายามเน้นเรื่องภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะฮะภาษาอังกฤษเราก็จะมีครูต่างชาติ
ครับผม อ๋อ
ครูมาเป็นวิทยากรแล้วก็มีครูไทยนะฮะแต่ว่ามีความสามารถด้านภาษานะมาเป็นวิทยากรสอนเพราะนั้นเราจึงเปิดหลักสูตร
ครับผม
เอ็ม อี พี เอ็ม อีพี
อ๋อ
มี English Program สาขาการโรงแรมก่อนนะ
ครับผม ตอนนี้เฉพาะการโรงแรมที่ได้เรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม Mini English Program
ที่นี่เขาจะมีเป็น Mini English Program ให้เรียนด้วยนะครับ ตั้งแต่ ปวช หนึ่ง ไปจนถึง ปวส เลย และที่สำคัญที่สุดครับ อาจารย์ผู้สอนนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญและก็เป็นเจ้าของภาษาเองด้วยครับ
Good morning, everyone. My name is Orawan Raksasi. I am studying in Certificate two at Wangkaikangwon College of Technology and Management in Mini English Program.
I'm glad to come to study here and many good experiences for me to go to work in the future. And today we have a workshop about table setting.
โอ้โห เก่งมากเลยนะคุณผู้ชมนี่เป็น mini English program ของน้องๆที่เขาเรียนการโรงแรม เรียนกันตั้งแต่ปวชหนึ่งเลยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ปวช
ปวชสองค่ะ
แล้วก็เริ่มพูดกันได้ละเก่งขึ้น
ค่ะ
อันนี้อยู่ในการโรงแรมเรียนวิชาอะไรอยู่ครับทิปที่เรียนตอนนี้ฮะ
คือการจัดดอกไม้การจัดโต๊ะค่ะ
แต่เห็นบรรยากาศแบบนี้กำลังเรียนการจัดดอกไม้กันอยู่ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าเทคนิคการจัดดอกไม้แบบง่ายๆทำยังไงบ้างครับ อาจารย์ครับทำไมเด็กที่เรียนการโรงแรมต้องมาเรียนจัดดอกไม้ด้วยครับ
ครับสำหรับปัจจุบันนะครับผมว่าธุรกิจการจัดดอกไม้เนี่ยสำคัญกับโรงแรมมากเพราะว่า
อืม
โรงแรมที่มีชื่อเสียงหลายโรงแรมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการจัดดอกไม้ที่สวยเพราะเป็นการโชว์ถึงไอเดียแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของโรงแรมนั้นๆครับ
อื ม แล้วตอนนี้กำลังสอนเกี่ยวกับจัดดอกไม้แบบไหนอยู่ครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดดอกไม้แบบ
ครับ
dinner table ก็คือการจัดดอกไม้แบบดินเนอร์ที่เป็นแบบฝรั่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเด็กห้องนี้เนี่ยเป็น
อืม ครับผม
mini English program
ครับผม
นะครับแล้วก็อาจารย์เองก็มีความรู้เกี่ยวกับการจัดดอกไม้แบบผสมผสาน
อืม
เลยนำมาใช้สอนนะครับเราจะเห็นว่ามีงานไทยๆด้วยมีแบบ
ครับผม
modern แบบสมัยใหม่ด้วยเข้ามาผสมผสาน
ที่ปนอยู่ ในนี้
ใช่
เราจัดนี่คือเรียงยาวตั้งแต่หัวโต๊ะท้ายโต๊ะสุดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นการจัดที่ใช้สำหรับในงานประชุมได้ด้วยก็คือเป็นงานแถลงข่าวด้วยงานประชุมด้วยเพราะว่าตอนนี้โรงแรมก็จะมีหลายๆธุรกิจร่วมกัน
อ๋อ ครับผม
นะครับก็เลยสอนให้ทำให้หลากหลายนิดหนึ่งนะครับ
อย่างเทคนิคในการจัดดอกไม้ล่ะครับ ถ้าหากว่าผมไม่มีความรู้เลยแล้วกันนะครับ แล้วอยากจะให้โต๊ะทานข้าวที่บ้านหรือว่าโต๊ะทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ มีสีสันหรือว่ามีชีวิตชีวา
อืม
มีเทคนิคยังไงในการจัดดอกไม้บ้างฮะ
ครับสำหรับการจัดดอกไม้เนี่ยง่ายๆก็คือการเลียนแบบธรรมชาติ
ครับผม
ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ดูแล้วเป็นธรรมชาติที่สวยงามที่สุดนะครับก็คืออย่างเช่นว่าเราอาจจะมีกล้วยไม้สวยๆอยู่ข้างบ้าน
อืม ครับผม
นะครับก็นำมาจัดก็ได้แต่สีที่ใช้เนี่ยก็จะต้องมีความสำคัญนิดนึงนะครับถ้าเกิดอยากให้ดูสว่างสีที่ใช้ก็ต้องดูสว่าง
อืม ครับ
ถ้าเกิดที่ตรงนั้นเป็นที่มืดและอยากให้ดูสว่างขึ้นอาจจะใช้สีที่เป็นสีโทนธรรมชาติอย่างเขียวอ่อนหรือสีขาวให้ดูสว่างขึ้น
ก็มีในเรื่องของศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเรียนเกี่ยวกับศิลปะด้วย
อ๋อ นอกจากจะได้เรียนรู้นะฮะปฏิบัติจริงๆแล้วแล้วก็จัดในห้องเรียนได้แล้วด้วยนะครับยังสามารถหารายได้ให้กับตัวเองด้วยครับเพราะว่าที่นี่เขาจะรับงานนอกในการจัดดอกไม้ด้วยบอกได้เลยครับว่าการจัดดอกไม้เนี่ยรายได้ดีมากๆครับ วันนี้เราไม่ได้บุกมาเพียงแค่ในห้องเรียนเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของห้องครัวครับโอ้โหดูดีสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ใหม่มากๆด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆครับพร้อมที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้ในการทำอาหารแทบจะทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่เองก็ดีอาหารคาวอาหารหวานนะครับแล้วก็แต่ละเมนูนั้นนะฮะบอกได้เลยว่าโรงแรมแบบไหนที่นี่ทำได้หมดครับ นอกจากน้องๆจะได้ความรู้จากในวิทยาลัยแล้วนะครับก็ยังมีโอกาสอีกหนึ่งทางก็คือในเรื่องของทวิภาคีนั่นเองครับอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับเพราะว่าน้องๆเขาจะได้รับความรู้จากโรงแรมที่มีระดับนะฮะในบริเวณใกล้เคียงในวิทยาลัยด้วยจะเป็นที่ไหนลองไปดูกันเลยครับ
ในปีการศึกษานี้นะคะสถานประกอบการที่เราทำความร่วมมือทวิภาคีเนี่ยก็จะมีสองที่ด้วยกันก็คือที่นี่นะคะโรงแรมอมรีหัวหิน
ครับ เชิญครับ ครับ ครับผม
ส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็นโรงแรม อัสรา
ครับ
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่หัวหินเช่นเดียวกันค่ะ
ก็มีสองที่หลักๆอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับและทางโรงแรมเองเขามีส่วนร่วมกับหลักสูตรของการโรงแรมด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ คือก่อนหน้าที่เราจะทำความร่วมมือกับเขาเนี่ยค่ะเราต้องเข้ามาทำความเข้าใจกับเขาก่อน
ครับ
ว่าทวิภาคีของอาชีวศึกษาเนี่ยเป็นยังไงเอานโยนโยบายของอาชีวศึกษาเราเนี่ยค่ะเข้ามาให้เขาดู
อืม ครับ อืม
เอาหลักสูตรมากางให้ดูว่าของเราเนี่ยเป็นในลักษณะนี้
อ๋อ
แล้วเราก็ให้เขาเนี่ยค่ะช่วย discuss รายวิชาของเรา
ครับผม
ว่า เขาเนี่ยเห็นว่าเพียงพอไหมที่เด็กเราจะมีความรู้ประมาณนี้ค่ะ
อืม จบไปแล้วทำงานได้ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็สถานประกอบการเนี่ยเราเราตามนโยบายเราก็จะบอกให้เขาเนี่ยหาครูฝึก
ครับ อืม
ให้กับเด็กของเรา
อืม
ค่ะเขาก็จะมีแต่ละสถานประกอบการเขาก็จะเอาครูฝึกเนี่ยค่ะมามานั่งคุยกับเราว่าอยากได้เด็ก
ครับ
ทำงาน ถึงระดับไหนมีความรู้พื้นฐานอะไรมาบ้างเพราะว่าทวิภาคีเนี่ยเด็กจะอยู่ในสถานศึกษาเนี่ยหนึ่งปีก่อนหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเด็กก็จะมาออกมาสู่สถานประกอบการ
ครับผม อืม ครับผม
ค่ะในปีแรกเนี่ยเราจะเอาหลักสูตรตั้งแต่ปีแรกเนี่ยมาให้สถานประกอบการดู
อืมก็คือ
ค่ะว่าเพียงพอไหม
ครับผมอยู่ในระดับปวส
ปวสหนึ่ง
ปวสหนึ่งแต่ฝึกงานในปวสสอง
ใช่ ใช่แล้วค่ะฝึกงานในปวสสองถูกต้องค่ะถูกต้อง
ใช่ไหมครับที่ก่อนที่จะจบ ระดับปวส นะครับและผลตอบรับล่ะครับสำหรับเด็กๆที่มาฝึกงาน ในสถานประกอบการเนี่ย
อืมค่ะ
เขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างฮะ
ก็คือจริงๆแล้วจะบอกว่าเราเนี่ยค่อนข้างโชคดีเวลาเราส่งเด็กออกมาฝึกงานเนี่ย
ครับ
เอ่อแรกๆเนี่ยทุกสถานประกอบการนะคะเขาไม่ค่อยมั่นใจค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสถานศึกษาเปิดใหม่แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเรามักจะส่งเด็กเนี่ยออกมาทำงานก่อน
อืม ครับ ครับ
เป็นพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์ในลักษณะนี้ค่ะทีนี้
เข้ามาก่อนแทรกซึมมาก่อน
เข้ามาก่อนถูกต้องค่ะบางทีก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ๆที่เขาฝึกงานกันอย่างเงี้ยแล้วโรงแรมบอกว่าอาจารย์โอเคเด็กอาจารย์โอเคนะ
ครับผม อืม ครับ อืมเด็กดีนะอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่า งั้นขอทำความร่วมมือได้ไหม
ครับ
ค่ะก็เข้ามาคุยกับเขาแล้วก็เขาก็บอก ดีค่ะอาจารย์แล้วเด็กก็ฝึกกับเขาอยู่ตั้งระยะเวลาที่ฝึกเนี่ยประมาณแปดเดือน
อืม
เขาก็ค่อนข้างที่จะพอใจแรกๆอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยเรื่องของการปรับตัว
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็โอกาสเด็กที่จะได้เข้าทำงานในสถานประกอบการที่เขามาฝึกงานด้วยก็มีโอกาสมากมากขึ้นด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้ในส่วนของการฝึกงานอาจารย์แบ่งเป็นส่วนยังไงบ้างครับ
ในส่วนของการฝึกงานเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีสี่ฝ่ายด้วยกัน
ครับ ครับ
นะคะก็จะมี Front Office
ครับ
นะคะงานส่วนหน้าเป็น เอฟ แอนด์ บี ค่ะ Food and Beverage นะคะแล้วก็เป็นงาน
อืม
เอช เค ก็คือ Housekeeping งานแม่บ้านนะคะแล้วก็ส่วนที่สี่เนี่ยที่เด็กเรามักจะได้เข้าไปฝึก
อืม ครับ
ก็คือ Food Production ค่ะก็คืองานงานครัว
ทั้งหมดนี้เด็กจะได้ฝึกงานใน
ในสถานประกอบการใช่ค่ะ
สถานที่จริง แล้วก็รวมถึงแขกที่มาพักในโรงแรมจริงๆเลย
ก็
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของเด็กด้วย
ครับ
เช่นงานส่วนหน้านี้เด็กจะต้องมีความสามารถในเรื่องของการใช้ภาษาค่อนข้างมาก
อืม
ก็บางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะเกรงๆกับเด็กเราหน่อย เก่งไหมเขาอาจจะมีการทดสอบอะค่ะ
ครับผม
คือถ้าไม่ได้อยู่ส่วนหน้าเลยเด็กเขาอาจจะได้อยู่ในส่วนของออฟฟิศ
อืม ทวิภาคีเนี่ยอาจารย์ครับมันดียังไงบ้างเกี่ยวกับสายอาชีพที่เราเรียนอยู่หรือว่ากับสาขาของการโรงแรมอะครับ
อืมคือในส่วนของทวิภาคีเนี่ย ตัวตัวสอนนิดเห็นเห็นว่ามันมีข้อดีตรงเด็กเนี่ยเขาได้มีโอกาสที่จะไปอยู่ในสถานที่จริง
อืม
ได้มีโอกาสทำงานจริง
ครับ
นะคะแล้วโอกาสที่เขาจะได้มีงานรองรับเนี่ย ก็คือกว้างมากขึ้น
อืม
ค่ะก็ก็ก็ถือว่าตรงนี้เป็นโอกาสของเด็กแล้วก็เป็นข้อดีที่อาชีวศึกษาของเราเนี่ยมีนโยบายในส่วนของงานทวิภาคีขึ้นมานะคะก็เปิดโอกาสมากขึ้น
อืม
อีกเส้นทางหนึ่ง
ก็ดีค่ะได้ประสบการณ์ดี เพราะว่าเรียนทวิภาคีใช่ไหมคะก็ได้มาปฏิบัติงานจริงในโรงแรมค่ะพี่เขาก็สอนงานดีค่ะก็เช้าตอนเช้าก็มี
ครับ อืม
breakfast ตอนเช้าก็ได้ใช้ภาษาหรือว่าฝึก ปฏิบัติแบบเสิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะ
ระยะเวลาห้าเดือนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะพี่ๆก็สอนงานดีก็ เอ่ออย่างเช่นการเข้าขายของ à la carte อย่างเงี้ยขายอาหารหนูก็
อืม
ได้ค่ะ
อืม
พี่พี่เขาก็สอนอย่างเต็มที่อะค่ะ
ตอนแรกสี่เดือนแรกฝึกที่เบเกอรี่ก็จะได้ทำพวกขนมพวกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเพิ่งมาเริ่มต้นฝึก เอฟ บี ก็ได้รู้จักการเสิร์ฟ รู้จักการใช้ภาษาได้รู้จักการคุยกับแขกค่ะสนทนาแขกว่าแขกอยากได้อะไรเราต้องทำตัวยังไงกับแขกค่ะ
อืม
ชีวิตการทำงานกับชีวิตเรียนมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเรียนเราจะแบบเป็นทฤษฎีแต่การมาฝึกงานคือการปฏิบัติงานจริงอะค่ะ
ครับผม อืม
เราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆเข้ากับตัวเองอะค่ะ
ครับผมคิดว่าการบริการหรือการโรงแรมที่เราเรียนเนี่ยมันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราหรือยังครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันได้เรียนรู้ประสบการณ์มากมาย ถ้าเกิดเราไม่ชอบแผนกนี้เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ค่ะ
อืม
สายอาชีพด้วยคือแบบว่า งานรองรับด้วยค่ะมีงานรองรับ
อืม
ถ้าสมมติว่าเกิดว่าเรียนจบไปแล้วเราก็ได้งานแล้วก็แบบสมัครงานที่ไหนก็โอเคค่ะแบบเป็นงานแล้วอย่างนี้ ค่ะ
นี่เป็นโอกาสที่เราได้เรียนใกล้บ้านและได้ทำงานใกล้บ้านด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงความรู้สึกตรงนี้เออ
ดีค่ะ <laughs> การเดินทางก็โอเค
นี่คือหนทางคนมีไฟ เทคโนโลยียิ่งก้าวไกล ประเทศไทยยิ่งต้องการคนอย่างเธอ
เมื่อน้องๆเข้ามาฝึกงานนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของบุฟเฟ่งาน à la carte ส่วนของแผนกครัวก็จะมีเกี่ยวกับการเก็บรักษาอาหารอุณหภูมิของอาหารเวลาที่เราจะมีการปรุง การที่เราจะไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ hygiene แล้วก็ภาษาที่ได้สื่อสารกับลูกค้า น้องๆน่ารักมากๆค่ะ
เวลา assign งานไปนะครับผมก็สามารถทำได้ตามที่ พี่ๆหรือหัวหน้างานได้สั่งไปได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เรามีอาชีพบริการเราต้องคอยสังเกตนะครับ ลูกค้าว่าลูกค้า จะต้องการอะไรนะครับ บางทีเราไม่ต้องให้ลูกค้าร้องขอ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าลูกค้าต้องการอะไร เราอาจสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เลย ลูกค้าจะจะโอเคมากเลยครับ
อีกเส้นทางหนึ่ง
เส้นทางของเรานะฮะมันกว่าจะไปถึงจุดหมายได้อย่างสวยงามก็คงจะต้องผ่านการฝึกงานมาหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินเครื่องดื่ม coffee shop ต่างๆนะฮะรวมถึงการปูที่นอนภาษาอังกฤษก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าสำคัญมากๆเกี่ยวกับการโรงแรมนะครับรวมถึงการบริการด้วยและที่สำคัญนะครับบริเวณนี้ครับชะอำหัวหินปราณบุรีนะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่สำคัญที่มีโรงแรมต่างๆมากมายครับน้องๆเหล่านี้นะครับเรียกว่าได้เดินมาถูกทางแล้วครับเขาได้ทำงานที่ใกล้บ้านใกล้บ้านเกิดตัวเองไม่ต้องเดินทางไกลนะครับแล้วก็สะดวกสบายในเรื่องของที่พักด้วยนี่แหละครับคำว่าความสุขที่แท้จริงในการทำงานและกับคำว่าอาชีวะ to the future ในรูปแบบของอาชีวะสร้างชาติสร้างงานสร้างอนาคตครับ การที่เราเลือกที่จะมาเรียนสายอาชีพแบบนี้ก็เพื่อความมุ่งหมายก็คือการมีอาชีพนั่นเองครับและที่สำคัญนะฮะถ้าหากว่าเราได้ในเรื่องของทฤษฎีจากในวิทยาลัยแล้วครับการมาทำงานจริงๆกับการฝึกงานในสถานประกอบการดีๆแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เรามีอาชีพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าน้องๆหลายๆคนที่มีโอกาสดีๆแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกเรียนอาชีพต่างๆเกษตรก็ดีนะครับอุตสาหกรรมก็ดีการทำงานในออฟฟิศรวมถึงในโรงแรมต่างๆนะครับอาชีวะของเรามีให้หมดทุกอย่างอยู่ที่ว่าน้องๆเองอยากจะเรียนอะไรเท่านั้นเองครับและที่นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิทยาลัยที่พร้อมจะให้ความรู้กับน้องๆนะครับแล้วก็จบไปแล้วมีอาชีพทำแน่นอนเรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะของอาชีวะ to the Future ในรูปแบบของอาชีวะสร้างชาติครับคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะติชมรายการง่ายๆฮะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับเรื่องราวดีๆอะไรนะครับกับสายอาชีพและน้องๆอาชีวะเขาทำอะไรกันบ้างมีอะไรมาอัปเดตในรายการติดตามได้นะครับแต่ว่าวันนี้ฮะเราก็มีเรื่องราวดีๆของชาวอาชีวะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คุณผู้ชมด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จัดฝึกอบรมหลักสูตรเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าและขับขี่ปลอดภัย ให้กับครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวนสองรุ่น หนึ่งร้อย คน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาแผนกวิชาช่างยนต์ สาขาวิชางานจักรยานยนต์ให้ทันสมัย เทียบเท่ากับเทคโนโลยีของผู้ผลิตในปัจจุบัน โดยมีทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทมาถ่ายทอดความรู้เรื่องเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ และเป็นแนวทางในการเลือกประกอบอาชีพอิสระ เผยแพร่ความรู้ทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องและปลอดภัย ให้กับครูนักเรียนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยการสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัย และสร้างวินัยจราจรอีกด้วย นายวณิช อ่วมศรี รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมอภิปรายนานาทัศนะ แนวทางของหน่วยงานทางการศึกษา ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาชาติ ในโครงการความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เรื่องแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของชาติ และการนำสู่การปฏิบัติ ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้โครงการจัดทำข้อเสนอแนะทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของชาติและการนำสู่การปฏิบัติโดยการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจากสภาพปัจจุบันจัดทำข้อเสนอแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการนำไปสู่การปฏิบัติซึ่งจะดำเนินการในภูมิภาคทั่วประเทศรวม สิบสาม ครั้ง
ขอบคุณมากที่สู้กันมาตลอด หวังว่าคงได้ร่วมงานกันอีกนะ
นั่นแหละครับชีวิตผมก่อนหน้านี้ ตกงาน ชีวิตมีปัญหา ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครวันหนึ่งผมได้รู้จักหลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นชั่วโมงละหนึ่งบาท ของอาชีวศึกษาที่นี่ผมได้เริ่มชีวิตใหม่อีกครั้งถึงแม้จะไม่ใช่ในแบบที่ผมฝันถึงแต่นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต ผมว่าชีวิตคนเรามันก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้าน ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข จะพบอุปสรรค เราจะผ่านมันไปได้เสมอ และไม่น่าเชื่อว่าเหรียญบาทเหรียญเล็กๆในวันนั้น จะช่วยพลิกชีวิตผม
หลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นมากกว่า สามร้อย อาชีพ
โรงเรียนเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์มิติใหม่ทางเลือกใหม่เปิดรับนักเรียนที่จบชั้นม สาม ที่มีทักษะทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
รักการประดิษฐ์คิดค้นเพื่อศึกษาต่อในระดับปวชรูปแบบพิเศษ
เน้นการเรียนในระบบ Project Based Learning และฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ
ภายใต้การสนับสนุนค่าเล่าเรียนฟรีและอยู่ประจำตลอดหลักสูตร
เมื่อประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแรงงานต่างชาติจะหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศของเราอีกมากมาย
ไม่ต้องห่วงค่ะเยาวชนอาชีวะเราจะรับเข้าฝึกงานได้สัมผัสกับงานจริงรับรองว่าจบไปมีฝีมือแข่งขันกับต่างชาติได้แน่นอนค่ะ
เมื่อมีความรู้และมีประสบการณ์นักศึกษาอาชีวะก็คือบุคลากรคุณภาพ
มีลูกชายคนเดียวอยากให้เขาพัฒนาต่อยอดธุรกิจของครอบครัวสร้างความมั่นคงและก้าวไปสู่ตลาดโลกได้
อาชีวะทำให้เยาวชนไทยมีความเชี่ยวชาญด้านทักษะที่ตลาดยอมรับ
ภูมิใจครับที่ได้รับโอกาสฝึกงานในบริษัทชั้นนำทำให้ได้ประสบการณ์ทำงานจริงและได้รับค่าตอบแทนไม่เป็นภาระของพ่อแม่
ได้ทำจริงก็รู้จริงแถมยังเรียนฟรีตามนโยบายรัฐบาลด้วยค่ะ
อาชีวะได้ให้โอกาสกับนักศึกษาและผู้ประกอบการเราพร้อมที่จะก้าวร่วมกันสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง
เรียนสายอาชีพดีกว่าลูกมีรายได้พร้อมฝึกงานมีโอกาสมากกว่า
ผมคิดไม่ผิดครับที่ตัดสินใจมาเรียนอาชีวะจบแล้วมีงานทำทันที
การเรียนสายอาชีวะนะคะสามารถนำประกอบอาชีพได้จริงโดยอาจจะไปอยู่ในส่วนของ บริษัทหรือผู้จ้างแรงงานนะคะหรือนำไปประกอบอาชีพได้จริงค่ะเรื่องของการโรงแรมนะคะการโรงแรมเป็นสิ่งที่ประชาคมอาเซียนกำลังต้องการในอนาคตค่ะ
สายอาชีพก็คือแบบว่า งานรองรับด้วยค่ะ มีงานรองรับ ถ้าสมมติว่าเกิดว่าเรียนจบไปแล้วเราก็ได้งาน แล้วก็แบบสมัครงานที่ไหนก็โอเคค่ะแบบเป็นงานแล้วอย่างนี้
มาจากนราธิวาสนะคะ ที่ได้มาเรียนที่นี่เพราะว่าได้เข้าโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ค่ะ ดิฉันก็เลือกสาขาการโรงแรม การเรียนสายสามัญนะคะ เพราะว่ามันต้องท่องต้องอ่านหนังสือมันเครียดอะค่ะ ถ้าสายอาชีพแล้วมันปฏิบัติมันไม่เครียดมันสนุกด้วยอะค่ะ